สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือเขาจะขอคุณเป็นแฟนไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง สอง และสาม ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขาจะขอคุณเป็นแฟนหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชอบตัว ยังเป็นการอ่านแบบ general นะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวนะคะ ได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า ทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจ ยังไม่ชัวร์ ไม่เก็ต ไม่อะไรเงี้ย หรือไม่รู้จะปรึกษาใคร หาทางออกไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องที่ sensitive กลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย หรือตั้งคำถามไม่เป็นก็มาได้ดีกว่าเก็บไว้คิดคนเดียวนะคะ ทุกเรื่องจริงๆ พลังงานของคนกองที่หนึ่งนะคะ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเขามีความรู้สึกให้กับคุณนะ เขาก็ยังชอบคุณ แต่เหมือนจะคนคนนี้เหมือนจะไม่รีบนะ เหมือนในวันในอนาคตอะเขาจะขอคุณเป็นแฟนนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้มันเหมือนเขาไม่รีบยังไงก็ไม่รู้ เขารู้สึกว่าเราเนี่ย เอ่อ มีบางอย่างที่คล้ายกันเหมือนกัน อาจจะเป็นความคิดความรู้สึกหรือการกระทำหรือชอบอะไรเหมือนเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แล้วเขารู้สึกว่าในสายตาเขาเนี่ยตอนนี้คือไม่มีใครสวยเท่าคุณแล้ว ไม่มีใครมาหล่อเท่าคุณแล้ว ไม่มีใครแบบจะมาเปรียบเทียบหรือแทนที่คุณได้แล้ว เหมือนคุณไปอยู่ในใจเขาเต็มๆนะคะ แล้วเขาก็อาจจะคิดถึงคุณบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยกองที่หนึ่งอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาสนใจเขาชอบแต่เขาแค่ไม่รีบ เขาอยากจะดูใจไปเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมั่นใจจนกว่าเขาจะพร้อมนะคะ สำหรับบางคนถ้าขาดหายกันไปไม่ได้รับการติดต่อเขาก็คิดอยู่นะว่าจะแบบติดต่อคุณมายังไงดี จะต้องแบบว่าทำยังไงดี จะต้องแบบว่าพูดชวนคุณคุยเรื่องอะไรกำลังคิดอยู่ว่าจะชวนคุณคุยเรื่องอะไรจะกลับเข้ามายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะเห็นลักษณะ energy ของแบบการกลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งการวนกลับมาคุยกันมาเคลียร์ใจกันนะคะ หรือเขาอาจจะหายไปเดี๋ยวเขาก็กลับมาอธิบายให้คุณรู้นะคะ ว่ายังไง เชื่อใจตัวคุณได้ก็คือเหมือนกับเชื่อความรู้สึกเชื่อเซนส์เราได้นะคะ มีบางอย่างที่เขาเนี่ยอยากจะพูดคุยกับคุณด้วยนั่นเองนะคะ เขาอยากจะคุยกับคุณ เขาอยากจะพูดกับคุณ เขาอยากจะ เอ่อ มันอาจจะมีหลายเรื่องมากที่เขาไปเจอมาในระยะเวลาช่วงนี้ที่หายไป หรือบางเรื่องที่เขาอยากจะบอกกับคุณ แต่เขายังไม่เคยกล้าที่จะบอกหรือพูดนะคะ แต่เขาอยากจะพูดจากใจเขาจริงๆ เขาอยากจะเป็นคนที่แสดงความรู้สึกให้คุณเห็นนะคะ แล้วก็อยากจะพูดบางเรื่องให้คุณเข้าใจ ให้คุณเก็ตว่าตอนนี้ชีวิตเขากำลังวุ่นวายอยู่ ตอนนี้ชีวิตเขากำลังเจอปัญหาอยู่ หรือต้องดีลกับอะไรอยู่ เขาอยากจะบอกให้คุณ อ่า ได้รับรู้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ดีเหมือนกันนะคะ เนี่ย เป็นอะไรที่โอเคเลยระดับหนึ่ง ยุ่งนะคะ ยุ่งอยู่กับการทำงาน เขากำลังยุ่งอยู่กับการทำงาน ใต้สำรับบอกว่าเขาจะกลับมานะคะ เขารู้สึกชอบสนใจคุณนะ ถามว่าเขาจะขอคุณเป็นแฟนไหมขอ แต่ตอนที่เขาต้องพร้อมจริงๆ ตอนที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อม เขาอยากจะเปิดใจ เขาไม่มีกำแพงแล้วอะไรแล้วเนี่ยแหละ เขาถึงจะ มาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณหรือขอคุณเป็นแฟนนะคะอาจจะต้องให้เวลาคนนี้หน่อยนะคะเออมันไม่ง่ายสำหรับเขาเขาอาจจะเจออดีตแย่ๆมาเยอะหรือเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามมันไม่ง่ายสำหรับเขาแต่ให้รู้ว่าเขาเนี่ยจะพยายามที่จะเข้าหาคุณอยู่นะคะพยายามที่จะ พูดจากใจเขาอยู่นะคะแต่เขารู้สึกว่ารอเก็บไว้เหมือนกับบางทีอาจจะเป็นช่วงแบบหาจังหวะเวลาที่ใช่แล้วเขาอาจจะแบบพูดตรงนั้นออกมานะคะ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองเป็นการอ่าน General นะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v dot star เก้าเก้าเก้า นะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครเป็นเรื่องที่ sensitive นะคะ กลัวจะไม่มีใครเข้าใจคุณหรืออีกฝ่ายจะไม่ get เรื่องราวของคุณ story คุณหรือตั้งคำถามไม่เป็นก็มาได้หมดเลยนะคะ มาดูซิว่าคนกองที่สองเนี่ยเขาจะขอคุณเป็น แฟนไหมนะคะ ตกใจนิดนึงมันกระโดดมาอย่างนั้น กระโดดมาซะแบบน่ากลัวเลยนะคะ เขาจะขอคุณเป็นแฟนไหม สับสนอยู่ นะคะ ยังไม่ชัวร์แล้วก็ อาจจะยังไม่ใช่แบบที่คุณคิดก็ได้ อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบถ้าคุณคิดว่าเขาจะขอเขาอาจจะยังไม่ได้อยากจะขอคุณก็ได้นะ เออเดี๋ยวอันขอดูเพิ่มก่อนว่ามีอะไรต่อมาอีก มันก็มีเหมือนกับความแบบ มันเหมือนกับเขารู้สึกจะชัดเจนอยู่นะ มันเหมือนคุณไปสิงอยู่ในหัวเขาในใจเขาเลยทำให้เขาสับสนอะคือเขาไม่เคยแบบรู้สึกดีกับใครมากขนาดนี้ เขาไม่เคยคิดถึงใครมากขนาดนี้ ตั้งแต่แรกพบอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาแค่ต้องการคุณหรือเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆมันเหมือนตอนนี้เขากำลังสับสนอยู่ว่า เขาชอบคุณหรือเขาหลงรักคุณแล้วหรือเปล่าหรือหรือมันแค่แค่แบบแค่แบบ เป็นความรู้สึกช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนกับคนนี้สับสนอยู่นะสับสนมากเลยนะแล้วเราจะรู้ได้ยังไง นะคะ แอนมองว่า กองที่สองเป็นอะไรที่คลุมเครือมาก เขาจะบอกคุณอันเดี๋ยวแอนคิดว่านะ เนี่ยดูใต้สำรับสิ My heart is say yes แต่ว่า มันมีความกลัวที่แบบว่าไอ้นี่นะดึงเขาไว้อะแอนมองว่าเขาอยากจะขอคุณเป็นแฟนมากเขารู้สึกแบบ คุณคือคนที่ใช่แต่เขามีความกลัวกลัวว่าจะเสียใจกลัวว่าจะอกหักกลัวว่าคุณจะไม่สนใจอะไรประมาณเนี้ยแต่แอนมองว่าไอ้คำนี้ออกมาทำให้แอนนึกถึงอะไรไหมเดี๋ยวเขาจะบอกคุณเองเดี๋ยวเขาจะส่งข้อความมาบอกคุณเองเดี๋ยวถ้าถึงเวลาที่เขาแบบพอแอนเห็นเขาว่า confuse แล้วอยู่ในหัวติดอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่นานหรอกนะคะเขาจะบอกคุณเขารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วบอกดีกว่าพูดดีกว่ายิ่งเก็บไว้มันยิ่งทรมานยิ่งอึดอัดมันจะทนไม่ได้เขาก็อาจจะพูดออกมาเลยเพราะมีความรู้สึกกองเนี้ยเขาเหมือนจะแบบกลัวว่าจะมีคนอื่นมาแย่งคุณไปจากเขากลัวว่าคุณจะไปสนใจคนอื่นถ้าเขาเหมือนปล่อยคุณไว้อย่างเงี้ยต้องมีคนมาแบบไอ้นี่เขาแน่เลยอะไรเนี่ยมาแย่งคุณไปจากเขาแน่เลยมันมีความรู้สึกแบบ แอบหึงแอบห่วงเนี่ยเขามันเหมือนกับจะมีคำแบบคล้ายๆว่าให้รอหน่อยรอเขาหน่อยนะขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะแอนคิดว่ากองนี้ก็ขึ้นหลักอาทิตย์ให้ได้อยู่นะ Energy มันแบบแค่หลักวันนะไม่กี่วันหลักอาทิตย์อะไรประมาณนี้แหละค่ะ แต่ณวันเนี้ยณตอนนี้ช่วงนี้เขายังแบบว่า ไม่สามารถให้คำตอบได้ มันขึ้นเป็นอะไรที่แบบ อืมนะคะ จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหม ยังไม่ชัวร์นะคะ แต่หลักๆอะแอนเห็นว่า เดี๋ยวถ้าเขาทนไม่ไหวอะเขาจะแบบอาจจะขอคุณเป็นแฟนปุ๊บปั๊บเลย มันเหมือนกับต้องรอให้เขาแบบอดไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มองว่ามันก็เหมือนกับจะมาด้วยดีนะ เหมือนจะออกมาด้วยดี แต่เดี๋ยวขอเคลียร์พลังงานคำนิดหนึ่งนะคะ มันกระเด็นออกมาเละไปหมดเลย โอเค เคลียร์ปุ๊บออกมาปั๊บนะคะ มีความรู้สึกให้กับคุณแน่นอน ความรู้สึกใจเขาเนี่ย เป็นของคุณไปแล้วอะเออ มีแต่คุณไปแล้วนะคะ แล้วก็ไอ้คำนี้พยายามจะออกมา My heart says yes but my fear is holding me back ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าใจอะบอกว่าใช่แต่หัวความคิดอะบอกว่าไม่ไม่ชัวร์ไม่รู้ไม่ใช่สับสนนะคะ มันเหมือนขัดแย้งกับตัวเองตั้งแต่ใบแรกละเขาก็อยากรู้นะว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมบางทีเขารู้สึกว่าเขาจะเล่นดูเหมือนเล่นตัวหรือใช้เวลานานมากแต่เขาก็ไม่รู้บางทีเขาก็แอบคิดนะว่า คุณยังจะยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุณไปมีคนใหม่หรือคุณ move on ไปแล้วไหมเนี่ยอะไรเงี้ย เนี่ยเขาไม่รู้จะบอกกับคุณยังไงมันเป็น energy ของพลังงานความสับสนเลย เหมือนเก็บความรู้สึกไว้ข้างในลึกๆแล้วก็ไม่ยอมบอกคงคิดว่าเราดูไม่ออก <laughs> แต่จริงๆเราก็น่าจะดูกันออกนะคะ อันนี้อันจะขำมากเลยนะเดี๋ยวแอนขอดูให้นะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะ เออ แต่แอนเห็นคำว่าเยสตรงนี้ยังไงแอนคิดว่าเขาจะคือเก็บไม่ไหวอะ บอกแน่นอนเหมือนเหมือนอาจจะต้องรอวันที่เขาแบบไม่ไหว แต่อาจจะเป็นไปได้ที่เขายังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์นะคะ เขา crazy เกี่ยวกับคุณมากๆเลยเหมือนกับเราไปสิงอยู่ในหัวเขาไปวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาอะอืมแต่เขาแค่ยังไม่พร้อมแอนมองว่าเขาแค่ยังไม่แบบ ไม่พร้อมที่จะมีแฟนหรืออะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าถ้าการมีแฟนอาจจะเป็นแบบภาระหน้าที่ความรับผิดชอบสูงหรือเปล่าเขารู้สึกว่าเขาอาจจะยังแบบไม่พร้อมตรงนั้นอะไรเงี้ย แต่แอนสับออกมาก็ได้คำว่า I love you นะ มันเหมือนเขาเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วแต่เขาแค่ยังไม่กล้าแสดงออกมาหรือไม่รู้จะยังไงถ้าถามว่าแบบเขาจะขอคุณเป็นแฟนไหมแอนบอกว่ายังไงสุดท้ายก็ต้องแบบ ต้องบอกต้องขอแน่นอนเลยดูจากพลังงานแล้วอะ แต่มันเหมือนสับสนเอาเรื่องอยู่นะเขาอาจจะเบรกเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ได้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะใต้สำรับ คุณคือคนที่ใช่แหละสำหรับเขาแต่แค่ว่าเขาอาจจะยังแบบ อืมไม่ชัวร์ว่าจะต้องทำยังไงไม่ชัวร์ว่าจะต้องบอกยังไงไม่ชัวร์ว่าจะต้องแบบ อะไรยังไงดีเขาอาจจะกลัวการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะอันเห็นคำว่า new beginning นะ อาจจะกลัวการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ผลลัพธ์ของคุณจะออกมาดีมันจะเป็น positive อยู่ คำตอบที่คุณได้มันจะออกมาดีจากเขานะมันจะออกมาดีเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้ามันจบด้วยคำว่า I love you แอนมองว่าคือมันรักไปแล้วอะมันจะจะยอมทุกอย่างเอง <laughs> มันเหมือนแบบเขาจะต้องแบบว่า เดี๋ยวเขาจะยอมคุณทุกอย่างเองอะเออนะคะ แต่ก็ยังอยากจะรู้นะว่ามันจะออกมาแบบ yes หรือ no นี่มาสับแบบใบชมพูให้อยู่นะ มันก็เหมือนแบบ อืม บางทีอาจจะใช้เวลา อาจจะมีเรื่องของเวลาอีกนิดนึงนะคะ เขาจะใช้เวลาตัดสินใจ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ใช้เวลาเร็ว บางคนก็ใช้เวลานาน ช่วงนี้อาจจะต้องแบบอยู่กับตัวเองไปก่อน พยายามอย่าไปคาดหวังอะไรจากเขามากนะ แต่เท่าที่แอนดูก็คือมันมีความเป็นไปได้ มันมีความที่เขาจะแบบ มันเหมือนพลังงานที่แอนเห็นนะสำหรับตอนที่สองคือเขาจะ say yes เขาจะขอคุณเป็นแฟน เขาจะแบบอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่มันจะต้องเป็นตอนที่เขารู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เก็บเหมือนกับทำตัวเงียบๆนิ่งๆ แล้วอยู่มามันก็มาพูดเลยอะไรเงี้ย เหมือนเขาจะรู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องแบบบอกคนนี้แล้ว มันถึงเวลาที่ฉันต้องพูดกับเขาแล้วอะไรเงี้ย คุณถึงจะได้คำตอบนะคะ แต่โดยรวมแล้วมองว่าออกมาดีอยู่ไม่แย่นะคะ แค่สับสนอยู่ว่าจะเอายังไงหรือเดินไม่ถูกแล้วตอนนี้นะคะ ก็ปล่อยให้เขาไปจัดการตัวเองแล้วเดี๋ยวเขาพร้อมเขาก็จะมา ตกลงปรงใจกับคุณเองนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นการอ่าน General แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลย บางเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครเป็นเรื่อง sensitive นะคะ กลัวว่าจะมีใครไม่เข้าใจไม่ get เนี่ย ก็มาได้นะคะ จะได้ดูให้ว่าจะต้องเอ่อทำยังไงจัดการยังไงนะคะ อะไรยังไง แล้วก็ ตั้งคำถามไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็ ก็ได้เหมือนกัน ดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะคะ เขาจะขอคุณเป็นแฟนหรือเปล่านะคะ Need more time เขาต้องการเวลามากกว่านี้นะคะ เหมือนเขายื้อเวลาหรือเปล่าเวลาแอนเห็นอย่างเงี้ย บางทีอาจจะมีเรื่องของระยะทางอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณที่คิวที่ดีลกับคนแบบทางไกลหรือชาวต่างชาตินี่แอนมองว่าเป็นไปได้ยากเลยนะ ยิ่งเจอออนไลน์หรือเจอผ่านแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยคือแอนมองเลยนะว่ายากนะ ถ้าใครกองที่สามเจอลักษณะแบบออนไลน์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ที่ว่ามันยากเพราะเขาเหมือนไม่ยอมถ้าเขาจะแบบเดินหน้ากับคุณหรือจะขอคุณเป็นแฟนเขาต้องทำได้ตั้งนานแล้วนะ แต่มันเหมือนเขาพยายามจะดึงเวลาไว้หรืออะไรไว้สักอย่าง นะคะ เพราะเขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก หนึ่งเรื่องของระยะทางจะให้เราเป็นแฟนกันอะมันไม่ได้ เขาอาจจะอยากได้คนที่อยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยสำหรับบางคน ส่วน เอ่อ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเขาไม่มีเวลาให้เรา เขามีเวลาไปใช้กับตัวเองอะไรลักษณะนี้อะค่ะ แต่เราทำให้เขามีความสุขไหม เราเป็นคนที่เขารู้สึกดีด้วยมากๆเลยอะ มันเหมือนกับ อยากได้เรา แต่ก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะอะไรหลายๆอย่างในความเป็นจริง บางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานมากจนไม่มีเวลานะคะ หรือค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบมีอีโก้ มีความเป็น independent เป็น introvert อะไรเงี้ย ต้องการเวลาให้ตัวเองอะไรเงี้ย ต้องการใช้เวลากับตัวเองมันก็ไม่ได้อีกอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่า ไม่อยากเร่งรีบในเรื่องของความรัก ไม่อยากสนใจกับความรัก แล้วก็จริงๆคนคนนี้เหมือนคุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างแบบ มีความเป็นตัวเองสูงอะ อยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรักเลยอะ มันก็ยากที่จะพูดอยู่นะเนี่ย มันเหมือนถ้าเขาอยากจะได้ใครสักคนน่ะ เขาต้องการคนที่สามารถ ให้เวลาเขาได้อยู่ด้วยกันกับเขา ได้แบบเหมือนกับความรู้สึกเหมือน อยู่ด้วยกันตัวติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับบางคนคนคนนี้อาจจะมีคนอื่นอยู่แล้ว อาจจะมีแบบ คนคุยด้วยใหม่ หรือคนใครเข้ามาคุยกับเขาหรือเปล่า มันเลยทำให้มันต้องมี something อะที่แบบอาจจะยังไม่จบกับคนเก่า หรือมีคนอื่นเข้ามาทำให้เขาสับสน ทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อ ถึงคุณจะดีแค่ไหน เขาอยากเลือกคุณแต่เขาก็ทำไม่ได้นะคะ มันมีบางอย่างอะที่ไม่ค่อยดี energy ไม่ค่อยดีเข้ามานะ ต้องบอกก่อนเลย มันมีสิ่งไม่ดีที่ที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่า เอ่อ ถึงคุณจะดีแค่ไหนเขาก็คงไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้ นะคะ แต่กองที่สามมาบอกเลยนะว่าจะได้ขอเป็นแฟนไหมแอนบอกเลยว่าไม่ มันไม่มีอะไรที่แบบว่า ให้ความชัดเจนอะมันมีแค่แบบมันเหมือนกับมีแต่คำพูดความรู้สึกแต่มันไม่มีการกระทำสักทีอะค่ะ ถ้ามันไม่มีการกระทำยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้นะ ถ้ายิ่งเขายิ่งพูดยิ่งพูดยิ่งพูดอะ แต่เขาไม่ทำเลยอะก็จบนะคะ เพราะฉะนั้นแอนบอกเลยว่าเขาเนี่ยอาจจะบอกคุณว่าขอเวลาขอจัดการตัวเองขอเคลียร์นู่นเคลียร์นี่คือถ้ามันมีแต่คำเดิมๆแบบนี้ลักษณะเดิมๆแบบนี้อาจจะเป็นคำศัพท์ใหม่ก็ได้แต่ว่า มันเหมือนวิธีเดียวกันอะคือก็คือต้องการเวลา นะคะ เนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าเออถ้าฉันเลือกได้ฉันก็เลือกเธอฉันจะอยู่กับเธออย่างเงี้ย แอนบอกเลยว่ามันมันทำได้เขาทำได้นะคะแล้วต้าสำหรับคุณน่ะบอกเลยว่า let be friend แต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่ทำไงเขาอาจจะอยากแค่แบบเป็นเพื่อนกับคุณเป็นคนคุยกับคุณแต่ไม่ได้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเป็นกองเดียวเลยที่เจอจากพอดนะคะในเรื่องของความรักที่เขาไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณหรือไม่มีทางที่จะขอคุณเป็นแฟนเพราะถ้าเขาจะขอเนี่ยเขาจะขอไปนานแล้วนะคะมันจะต้องเกิดขึ้นนานแล้วและอย่างแอนมองว่ามันอาจจะมาปัจจัยจากหลายๆอย่างคือหนึ่งเรื่องระยะทางสำหรับบางคนนะคะแล้วก็อีกบางกลุ่มก็คืออาจจะแบบยังเลิกกับคนเก่าไม่ได้ลืมกับคนเก่าไม่ได้หรือจังหวะโบะเบะนะคะที่มาเจออีกคน หลังจากเจอคุณก็หรือก่อนจะเจอคุณอ่ะมันมีคนคุยอยู่แล้วหรือหลังจากคุยกับคุณมันมีใครเข้ามาได้แป๊บหนึ่งมีคนเข้ามาทำให้เขารู้สึกแบบสับสนอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะ ทางนี้ทางนั้นบอกเลยว่ากองนี้การพัฒนาความสัมพันธ์หรือการขอเป็นแฟนน่ะยากมาก ก็อาจจะต้องทำใจถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราก็อาจจะต้องหันมารักตัวเองให้เวลากับตัวเองจะดีที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ